สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักที่เราปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ คือต้นพริก พริกของท่านผู้ชมนะคะ ใบเหลืองใบไม่สวยไม่แตกยอดนะคะ วันนี้เราก็จะมาบำรุงด้วยวิธีง่ายๆเลยค่ะ ทำให้พริกของเราเนี่ยค่ะ แตกยอดได้ดี แก้โรคใบจุดใบด่าง พวกเชื้อราทำให้พริกของเรานะคะ แตกยอดออกมานะคะ เป็นพุ่มสวยเต็มกระถางเลยค่ะ เราก็จะไปดูปุ๋ยที่ใช้บำรุง ที่ใช้ประจำนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวยายปังก็เตรียมเอาไว้นะคะ ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ ท่านผู้ชมจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้น้อยกว่านี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะทำให้พืชผักของเราแข็งแรง แล้วก็บำรุงดินทำให้ดินร่วนซุย ต่อมายายปังก็จะใช้กะปินะคะ ในกะปิของเราก็จะมีพวกกุ้งพวกเคยตัวเล็กๆนะคะ มีสารอาหารมากมายเลยนะคะยายปังก็จะใช้หนึ่งช้อนชา เราก็ละลายกะปิก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ขยี้ใส่ลงไปเลย ท่านผู้ชมจะใช้ละลายน้ำก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราถึงค่อยเอามาใส่ก็ได้ค่ะยายปังก็จะทำง่ายๆเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนๆพอละลายแล้ว ยายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตรนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงไปเลยนะคะ กะปิยังละลายไม่หมดนะคะ ก็ละลายให้หมดก่อนเนาะ มาดูพริกในกระถางนี้นะคะ ที่ยายปานใช้บำรุงไปนะคะยายปานใช้ยาพารานะคะ หนึ่งเม็ด เอาใส่ลงไปในกระถางเลยนะคะยายปานจะไม่ผสมน้ำค่ะ เพราะว่าต้นพริกต้นนี้แต่ก่อนใบจะเหลืองนะคะ แล้วปลายใบจะไหม้ด้วยค่ะ แล้วไม่แตกยอดเลยเนาะยายปังก็ป้องกันพวกโรคเชื้อราด้วยนะคะ เอาฝังลงไปเลยนะคะ ยายปันก็จะเอาฝังลงไปแบบนี้นะคะ ใส่อาทิตย์ละครั้งค่ะ เราก็ใช้น้ำที่เราผสมไว้นะคะ มีกะปิน้ำซาวข้าวแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะเอาไปรดเลยค่ะ รดให้ชุ่มเลยนะคะยายปังก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ นี่มะนาวเนาะกำลังแตกยอดเลย ใช้รดเลยค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะ ใบเริ่มเขียวแล้วแต่ก่อนใบจะเหลืองมากเลย บำรุงเอาไว้เลยนะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักกินใบ ทำให้ดินร่วนซุย พืชผักของเราก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ผักชีนะคะกำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ ใบเขียวใบงามมากเลยนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะกำลังโตเนาะ บำรุงกันง่ายๆนะคะ พริกของท่านผู้ชมไม่แตกยอดไม่แตกใบใบเหลืองใบจุดใบด่าง ปลายใบไหม้นะคะ ใบไม่เขียวใบไม่งาม ลองทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ